ค่ะวันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่า ใส่นมแพะ ใส่ไส้กรอก เส้นสปาเกตตี้แล้วก็ หมูสับหมูบดนะคะ ให้นี่เลยเจ้านายน้อยเด็กน้อย ให้หมาหมาน้อยจอมซุนได้กินกันนะคะนี่ ลูกค้ารอกินกันอยู่ <laughs> เดี๋ยวรอกินกันนะลูกนะ เดี๋ยวรอหมูก่อนนะคะ ไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่อะไรเลยสักอย่างเดียวใช่ไหมมันก็ง่ายเนาะ นี่ ใส่แต่นมแพะ ให้นางทั้ง17ให้เด็กแสบทั้ง17มันต้องใส่นี่เลยค่ะ เพราะไม่งั้นไม่พอแน่แน่นอนใส่ไอ้กระทะไม่พอแน่นอน ก็นี่แหละจัดให้ไป เอวแบบบ้านๆของเรา ให้เด็กหมาน้อยได้กิน ค่ะใส่ไส้กรอก ลงไป หั่นไส้กรอกแล้ว นะ เย้ใส่ไส้กรอกลงไป ตามด้วยตอกไข่ลงไป นี่ ไข่ลงไป ใส่ไข่ด้วย5 ฟอง เพิ่มคุณค่าทางอาหาร สำหรับน้องหมา17ตัวค่ะ มีทั้งหมด17ตัว ฟังไม่ผิดค่ะมีทั้งหมด17ตัว
การเผชิญหน้าของพวกนี้ในชีวิตจริง มันไม่เหมือนกับที่เราอยู่ในโรงเรียน
นี่ ไข่ลงไป ทำง่ายๆเนาะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วแล้วเดี๋ยวก็ใส่นมแพะแล้วก็ใส่ เส้นสปาเกตตี้ลงไปก็จบแล้วเนาะ นี่ค่ะ เทนมแพะลงไป หมดเลย1กระป๋อง จัดให้เด็กน้อยถ้าไม่พอก็เพิ่มได้นะคะ นี่ หอมค่ะ ใส่นมแล้วค่ะ เอาละทีนี้ นี่เลยเส้นสปาเกตตี้ลงไป เลอะเทอะหน่อย ไม่ถนัด มือเลยค่ะ นี่เลย ใส่ลงไป เย้ จัดเต็มเพื่อลูกหมาตัวแสบ เมนูนี้ก็นานๆครั้งทำ แต่เป็นเมนูสุดโปรด ของเด็กๆ ขนาดเด็กคนยังชอบเลยค่ะ และเด็กหมาก็เหมือนเด็กๆนี่แหละเหมือนเด็กคนนี่แหละ จะเหลือหรือใช่ไหม เย้ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาสปาเกตตี้คาโบนาร่า <coughs> สูตรนี้ใส่นมแพะนะคะ ให้มะหมาน้อยของพวกเราทั้ง 17 ตัว นี่ค่ะ ใช้นมแพะนี่แหละ นี่เลย ถ้าไม่พอก็เตรียมพร้อมไว้นะคะ 2 กระป๋อง เสร็จแล้วค่ะ มันต้องใส่ใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าที่บ้านมี 17 ตัวครับผม เส้นที่เหลือนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะ ถ้ามันเหลือก็กะเอา แต่อันเนี้ยเขากินเล่นได้ มาม่าชอบ โอเคค่ะ เหมือนเด็กๆนั่นแหละ เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าสำหรับเด็กหมาใส่นมแพะในวันนี้ ไปจัดกัน อาหารเย็น บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตักใส่ภาชนะกันค่ะ ทีนี้ เย้ เตรียมพร้อมให้เด็กๆ หอมๆค่ะ สุกใหม่จากเตา เย้ น่าทานไหมคะ เย้
เป็นอะไรไหม ได้ยินมาว่า
เดี๋ยวรอ เราจะไปผึ่งพัดลมเนาะ เป่าพัดลมให้ มันหายร้อนก่อน แล้วเดี๋ยวให้ลวกเพี้ยทั้งหลาย ลวกเพี้ยทั้งหลายกินกันนะคะ วันนี้